สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายศรีรัชชยนะชื่อเล่นชื่อแชมป์ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันทราเลินเจริญ ชื่อเล่นชื่อเจ้าค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะพี่แชมป์
วันนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์ถึงความรู้ในการใช้ภาษาอังกฤษแบบย่อของนักศึกษาแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปางกันครับ
ค่ะ ไปดูกันเลย
ครับผมแล้วก็มาพบกับผู้ถูกสัมภาษณ์คนแรกกันครับ ขอรบกวนหน่อยครับ
ครับอ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ๋อสวัสดีครับแหม
ครับผมคุณชื่ออะไรครับ
อ๋อผมชื่อมังกรครับ
มังกรเรียนคณะไหนครับเนี่ย
อ๋อเรียนที่ศึกษาครับผม
ครับพอจะมีเวลาว่างสักครู่ไหมครับ
อ๋อมีครับผม
ครับผมโอเคครับคุณมังกรพอจะมีความรู้ด้านภาษาอังกฤษบ้างไหมครับเนี่ยใน 050 105ไหมเนี่ย
ก็ ก็พอมีครับผมประมาณใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ
อ๋อครับผมงั้นคุณมังกรรู้ไหมครับว่า BRB ในภาษาอังกฤษเนี่ยย่อมาจากคำว่าอะไร
อ๋อ BRB นะครับย่อมาจาก Be Right Back ครับซึ่งประมาณว่าเดี๋ยวมานะซึ่งส่วนมากใช้เวลาประมาณว่าไปไม่นานนะครับแป๊บเดียว ซึ่งผมก็เคยมีเพื่อนต่างชาติคนหนึ่งนะครับเนี่ยแหละ ซึ่งตอนนั้นก็บอก Be Right Back นะครับบอกว่าเดี๋ยวมาแต่หายไปนานซึ่งคนไทยก็ไม่ซีเรียสเรื่องเวลามากนะครับแต่ที่นั่นเขาซีเรียสเลย กลับมานี่โดนด่า
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ
ขอเวลามากเลยครับคุณมังกรครับ
ครับไม่เป็นไรครับผมมากครับ ครับ
ค่ะ แล้วเราก็มาพบกับผู้โชคดีกลุ่มที่สองที่เราจะไปสัมภาษณ์กันเลยนะคะ ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
ขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับ
วันนี้จะสัมภาษณ์เกี่ยวกับภาษาอังกฤษใน ชีวิตประจำวันที่วัยรุ่นในต่างประเทศชอบใช้กันค่ะ ที่เป็นตัวอักษรย่อพอจะมีความรู้บ้างไหมคะ
ค่ะ FAQ FAQ ย่อมาจาก Frequently Asked Question แบบเป็นคำถามที่พบกันบ่อย จะอยู่ในหัวข้อบทสนทนาแบบจะปรากฏอยู่ในอีเมลอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ มีใครมี อีก สักตัวอย่างหนึ่งไหมคะ
ค่ะ LMAO นะคะ ย่อมาจากคำว่า laughing off as all ค่ะ การที่เราขำอะไรมากๆค่ะ ก็จะใช้คำนี้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับและนั่นนะครับก็คือการสัมภาษณ์อีก2คนนะครับต่อไปเราไปหาผู้สัมภาษณ์อีกคนกันเลยครับ ครับผมและหลังจากที่เราได้พบกับผู้ที่ถูกสัมภาษณ์คนที่2และคนที่3นะครับเรามาพบกับผู้สัมภาษณ์คนที่4กันเลยครับ
สามไอเนี้ยสามปะ
ครับผม นี่ไงสุภาพบุรุษคนนี้ สวัสดีครับคุณขอเวลาสักครู่นะครับ
ครับผม
ครับผมคุณชื่อว่าอะไรครับเนี่ย
ชื่อม่อนครับ
ครับผมคุณม่อนเรียนคณะไหนครับเนี่ย
เรียนคณะนิติศาสตร์ปีหนึ่งครับ
นิติศาสตร์ปี1โหหล่อจังเลยนะครับเนี่ย
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ออกกำลังกายวิ่งทุกวันหรือเปล่าครับเนี่ย
ครับฟิตเป็นประจำเลยครับ
ครับคุณม่อนพอมีเวลาว่างไหมครับ
พอมีอยู่ครับ
ครับผม คุณม่อนมีความรู้ภาษาอังกฤษบ้างไหมครับเกี่ยวกับตัวย่ออะไรประมาณเนี้ย
ก็พอมีรู้บ้างนะครับ
ครับผมเช่นตัวอะไรครับผมให้คุณยกตัวอย่างมาตัวหนึ่ง
เช่น ตัวอย่างเช่นคำว่า GG ครับ
GG ย่อมาจากอะไรครับ
GG ย่อมาจากคำว่า Good Game ครับ
Good Game Good Game ใช้ในโอกาสไหนครับ
คือเกมเนี้ยคือคำเนี้ยครับคือนิยมใช้กันในเกมออนไลน์ครับคือมีความหมายว่าเป็นเกมที่ดีนะ
ครับผม ครับผม
เป็นการให้เกียรติแก่ผู้เล่น
ครับ
หรือชื่นชมประมาณว่าเกมนี้เป็นเกมที่ดีนะ สนุกนะ
ครับผม
คือให้ความหมายในเชิงบวก
ครับผม
ถ้าเกิดเราบอกคำนี้ไปก็จะทำให้ผู้เล่นน่ะมีกำลังใจในการเล่นมากขึ้นครับ
ครับผม
แล้วก็เป็นเกมที่แบบสนุกตลอดการเล่นอย่างเงี้ยครับ
เกมสนุกครับผม
ครับ
ขอบคุณมากครับคุณม่อนจะไปวิ่งต่อเลยครับบ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ
ขอบคุณมากครับ
พี่แชมป์มาตอนนี้นะคะ เราก็มารอพบกับผู้โชคร้ายอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่เราจะเข้าไปสัมภาษณ์เขากันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ หยุดก่อนค่ะคุณสองคน คือ
ขอเวลาสักนิดนะครับ
ค่ะ คือพวกเราจะสอบถามว่าคุณมีความรู้ด้านภาษาอังกฤษมากน้อยแค่ไหนค่ะ เป็นคำย่อของวัยรุ่นของต่างประเทศนะคะ รู้จักคำว่า OMFG ไหมคะ
อ๋อน่าจะแปลว่า oh my fucking god อะค่ะ ที่ใช้ในกรณีที่แบบเราตื่นเต้นหรือตกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็น่าจะเพิ่มคำว่า fucking ขึ้นมาเพื่อให้ดูแบบใส่อารมณ์มากยิ่งขึ้น แล้วก็เหมือนดูเป็นคำหยาบมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะแล้วของ
ครับคุณตอบคุณนะครับ คุณชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อขิมค่ะ
ชื่อขิม คุณขิมพอจะมีความรู้เรื่องภาษาอังกฤษแบบคำย่อไหมครับ เช่น ตัวอักษรคำว่า IDK คุณรู้ไหมว่าย่อมาจากอะไร
IDK ย่อมาจาก I don't know ใช่ไหมคะ ที่แปลว่าฉันไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เอาไว้ตอบคำถามเวลาที่แบบเราไม่รู้ว่าแบบมันตอบว่าอะไรก็เลยตอบว่า I don't know
ครับผม
อย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ ไปได้แล้วครับ บ๊ายบาย ครับผม ตอนนี้นะครับ คุณเจ้าและผมอยู่ที่โรงยิมแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปางครับ และตอนนี้นะครับ เราเจอกับผู้โชคดีคนต่อไปของเราแล้วครับ นู่นครับ ไปพบกับเขาเลยครับ คุณครับ คุณผู้ชายสุดหล่อ ครับผม ขอเวลาสักครู่ครับ
ครับ
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
กำลังยืดเส้นเตรียมออกกำลังกายครับ
โอ้โหเตรียมฟิตนะครับเนี่ย วันนี้เจอคนออกกำลังกายเยอะจังเลย คุณพอมีเวลาว่างสักนิดไหมครับ คือผมอยากจะถามคุณเกี่ยวกับความรู้ด้านภาษาอังกฤษของคุณครับ
ครับผม
คุณรู้ไหมครับว่า EZ เนี่ยย่อมาจากอะไร
EZ นะครับย่อมาจาก easy ครับผมเป็นคำเชิงลบนะครับไว้ดูถูกฝ่ายตรงข้ามนะครับเนี่ยคำเนี่ยใช้ในวงการเกมนะครับ
ครับผม
ยกตัวอย่างการใช้นะครับก็คือเวลาที่ผู้ชนะใช้ว่าต่อผู้แพ้นะครับว่าเกมนี้มันง่ายเกินไปอ่อนเกินไปอย่างนี้ครับผม
ครับผมโอ้เก่งนะครับคุณเนี่ย
ครับผม
ยอด
ครับครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะแล้วเราก็มาพบกับผู้โชคร้ายคนต่อไป เอ้ย ผู้โชคดีคนต่อไปได้เลยนะคะ ดูท่าจะเป็นหนุ่มนักกีฬาซะด้วยค่ะ ไปพบกับเขากันเลย
ครับผมเจอเขากันเลยครับ คุณเสื้อขาวครับ ขอเวลาสักครู่ครับผม
ครับผม
ผมขอทดสอบความรู้ทางภาษาอังกฤษของคุณหน่อยครับ
ครับ
คำว่า G2G ย่อมาจากอะไร
G2G
ครับผม
G2G G2G มันมีอีกคำหนึ่งครับก็คือ GTG
G2G
มันมาจากคำว่า got to go หรือ gotta go ครับ
ครับผม แล้วมันใช้ในบริบทยังไง
มันแปลว่าต้องไปแล้วนะ
อ๋อใช้ในการบอกลาอย่างนี้ครับ
เป็นคำบอกลาครับสำหรับคนที่สนิท มันเป็นคำย่อสำหรับแชทครับ
อ๋อที่ใช้ในการแชทแบบพูดคุยกับเพื่อนคุยกับแฟนอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นฮะ
อ๋อที่วัยรุ่นใช้กันโอเคครับขอบคุณมากครับคุณนักกีฬาสุดหล่อไปเล่นบาสต่อเลยครับ
ค่ะ ก็ไปสัมภาษณ์คนมาได้เยอะแล้วนะคะ อยากจะรู้ว่าพิธีกรอย่างพี่แชมป์เนี่ยจะพอจะมีความรู้กับเขาบ้างไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ ความรู้ภาษาอังกฤษผมก็ไม่ค่อยมีนะครับแต่จากที่ฟังคุณผู้โชคดีที่พูดถึงคำย่อคำหนึ่งที่ว่า EZ ที่มาจากคำว่า easy อะครับทำให้ผมนึกถึงคำศัพท์ที่มาจากวงการเกมที่ชาวเกมเมอร์เนี่ยต้องจะรู้จักกันแน่ครับก็คือ PC ครับ PC ย่อมาจาก Personal Computer ครับใช้เรียกก็พวกแบบคอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันตามบ้านๆนี่นะครับมี PC มีจอมีลำโพงมีเมาส์มีคีย์บอร์ดเป็น Personal Computer อะครับ ครับผม
อ๋อฉลาดเหมือนกันนะคะนะคะเนี่ย
ไม่ฉลาดเหรอครับเนี่ยครับผมต่อมานะครับเราเจอผู้โชคดีคนสุดท้ายแล้วของเราแล้วครับ
ใครคะพี่แชมป์
และผู้โชคดีคนนั้นนะครับไม่อยู่ไหนไกลเลยครับตากล้องของเรานี่เองครับ
โอ้โหมาเลยค่ะ
ครับผมรบกวนถ่ายหน่อยครับ
ค่ะ
ครับคุณตากล้องครับผมอยากรู้ว่าคุณเนี่ยชื่ออะไรครับผมลืมชื่อคุณแล้ว
ชื่อจริง
ชื่อจริงๆคณะนิติศาสตร์นะครับ คุณจริงๆเนี่ย มีความรู้ภาษาอังกฤษบ้างไหมครับแบบคำย่ออะไรครับอะไรก็ได้นะครับช่วยยกตัวอย่างมาหน่อย
มี มีนิดหน่อยค่ะ ก็คำย่อเช่น OMG ที่แปลว่า Oh my god อะไรแบบนี้
โอ้ my god โอ้
มันเป็นคำอุทานใช้ในการอุทาน
แบบโอ้พระเจ้าอย่างนี้เหรอครับครับผม
ตกใจ
โหตากล้องเราก็เก่งเหมือนกันนะ
ประมาณนี้อ่ะ
ตากล้องเก่งจังเลยครับเนี่ย
คะเนี่ ย
ถ่ายจบไป
ค่ะถึงแม้ว่าตากล้องเราจะพูดเบาไปหน่อยนะคะแต่ว่าเราก็ ขอจบการสอบถามเพื่อนๆในมหาวิทยาลัย Thammasat ร์ศูนย์ลำปางไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมนายปิยะชัยนะ
ค่ะแล้วเราก็ไปพบกับผู้สัมภาษณ์ ค่ะพี่แชมป์แล้วตอนนี้นะคะพวกเราก็มาดักรอผู้โชคดีอีกคนนึงค่ะ มายัง นั่นไงมาพอดีเลยน้องพี่แชมป์ ขอโทษนะคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะคืออยากทราบว่าพอจะรู้จักคำว่า